ทุกคนครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปเดินตลาด ซึ่งเป็นตลาดชุมชน มีสัตว์นานาชนิดนะครับ เป็นสัตว์อาหารพื้นบ้าน ว่าจะเป็นปลาไหลฮวก อ่าแล้วก็หอยโข่งแบบนี้ แล้วก็ผมไปสะดุดตาอย่างหนึ่งนั่นก็คือแมลงทับ แล้วผมก็เลยอยากได้ทุกคน ผมก็เลยถามพ่อค้าครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แต่สุดท้ายพ่อค้าก็ไม่ตอบครับ เพราะว่าผมไป search ข้อมูลดูแล้ว มันเป็น
คือออกหลายแท้
สัตว์เลี้ยง หรือว่าแมลงที่เขากำลัง
นึกว่าเห็ดหมดแล้ว
อนุรักษ์นั่นเองครับ
เห็ดผึ้งนก
จะไม่สามารถจับได้ในพื้นที่ป่าสงวน รวมถึงป่าชุมชนและป่าอนุรักษ์ด้วยนะครับ แต่ที่เอามาขายนั้นจะเป็นแมลงทับเลี้ยง
สวัสดีครับตองเองครับ วันนี้ผมได้ แมงมาแล้ว ที่เราไปดูกันวันนั้น นี่จะเป็นแมงทับนะครับ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เอ้ยล่วงล่วง นี่เขาเรียกว่าอัญมณีมีชีวิตครับ อันนี้จะเป็นแมลงที่สงวนนะครับ
มันจะไข่จะไข่บ่เนี่ย
เออไม่ใช่สงวนสิ เขาเรียกว่าแมลงอนุรักษ์ ในพื้นที่ป่าสงวนจะจับไม่ได้ เอาออกมาไม่ได้นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นก็จะโดนจับ อันนี้จะเป็นแมลงที่เขาเลี้ยงไว้แล้วก็เขาเอามาขายครับ เราก็เลยจะเอามาทำเป็น ปล่อยให้น้องไข่นะครับ ตอนที่เราเอามามันเริ่มไข่แล้วนะทุกคน เริ่มไข่แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูไข่นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ต้นมะขามนะครับ ไม้ต้นไม้ที่เขากินนะครับ จะเป็นจะเป็นต้นมะขาม เวลาไข่เขาก็จะไข่ใต้ต้นมะขามหรือว่า ไข่ ไข่ตาม ไข่ตามต้นเพกนะกอเพก เป็นเป็นใบเพก นี่ เดี๋ยวนะ
ตัวนั้นมันไข่ออกแล้วมั้ง
อ๋อ เวลาเขาไข่เสร็จเขาก็จะ เขาก็จะไม่ เขาก็จะตายเลยนะครับ แมงพวกนี้ จะตุยไปเลย แต่เขาจะไข่ก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะตุยก็คือ มันจะไข่ก่อน
ขอเบิ่งอีกนะ
นี่เดี๋ยวจะเอาไข่ให้ดูนะทุกคน มันมันไข่เริ่มไข่ออกในถุง ตั้งแต่ผมเอาใส่ถุงมา อึ๊บ
โตมานำเลยบ่เป็นหยัง
นี่เขาเรียกไข่แมลงทับ นี่จะเป็นไข่แบบนี้เลยทุกคน นี่
เห็นบ่
เห็นครับ
ว่ามันไข่ขี้เกียจ
เนาะ แต่ว่าใหญ่กว่าไข่จิ้งจก ร่วงแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะปล่อยลงในนี้ให้ให้ดู ต้นไม้ที่เขาจะอยู่จะเป็นต้นต้นซาด เขาเรียกต้นซาด อยู่เขื่อนลำพันซาด ไม่ใช่ชาตินะครับดอเด็ก สะกดด้วยดอเด็กต้นซาด เป็นเป็นภาษาอีสาน เป็นชื่อภาษาอีสานสะกดด้วยดอเด็ก ต้นซาด ไข่เนี่ยจะเป็นไข่แบบนี้ เห็นไหม โอ้ยไข่นี้แตกแบบนี้ มันจะไข่ออกแล้วมันก็จะตายมันจะตุยไปเลย นี่ เป็นไข่แบบนี้ เดี๋ยวจะเอาลง ไว้มันจะต้องฝังดินนะทุกคน เดี๋ยวฝังดินไว้ก่อน ให้มัน มีเหลือ
ฟังในในพี่นะข้อยบ่มีคนเหยียบ
อืม
ในนี่แหมใต้ต้นอันบักเขียบนี่แหม
ปิน
แม่น
จะให้ให้อยู่ตามต้นมะขามนี่แหละ ตัวไหนรอดก็คือรอด
บ่รอดไข่ออกแล้วก็อันนี้
ต้น เอ่อ ต้น ก็จะตายไปเลย ถ้าตัวไหนไม่รอด แต่ว่ามันสวยดีนะครับ นี่เขา เขาขายตัวละห้าบาท นับมาได้หนึ่งร้อยขายตัวละห้าบาท ถุงนี้ ถุงนี้สองร้อย ถุงนี้นิดเดียวนะครับ สองร้อยแต่ว่าถ้าเอาไปทำเป็นเครื่องประดับก็จะราคาก็จะเพิ่มขึ้น มันจะมี มันจะมีราคาตัวนี้ ถ้าไปทำเครื่องประดับนะครับ เขาจะขายที่ห้าร้อยมันจะมีสีเข้มๆเดี๋ยวผมจะเอาสีเข้มๆให้ดู ตัวนี้จะแพง สีนี้จะแพงกว่า เขาเรียกว่ามันจะเป็นสีเงาเงาออก นี่นี่คนนี้แบบนี้ครับมันจะเป็นสีทองทอง มันจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้จะเป็นออกสีเขียวมรกต
คืองามแต่ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นสีเขียวมรกตตัวนี้จะเป็นสีออกสีทองครับ ตัวนี้จะราคาแพงกว่าเวลาไปทำอัญมณีจะราคาแพง จะราคาแตกต่างกันนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะ เหมือนกันเลย แมลงทับ ตัวนี้จะเป็นแมลงที่อนุรักษ์นะครับ จะไปจับในพื้นที่อนุรักษ์ไม่ได้เช่นป่าสงวน ป่าอนุรักษ์แบบนี้จับไม่ได้ถ้าเจ้าหน้าที่เจอเจ้าหน้าที่ก็จะจับกุมได้ อันนี้เอามา ไว้เป็นพันธุ์
<laughs>
เป็นสืบพันธุ์เพื่อให้แถวบ้านเรามีแถวบ้านผมไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่ามียาเคมีสารเคมีเยอะ
น่ารักเนาะ <laughs>
น่ารักสีสวย
สีสวยดี
ใช่ร่วงอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ตรงใบ
ขึ้นแล้วอยู่ใบ
นี่นี่
แม่น
แล้วก็ หล่น โอเค ชุดนี้เราจะปล่อยนะครับ ให้ ไป ขยายพันธุ์ต่อเนี่ยก็เริ่มไข่แล้ว พอไข่เสร็จก็จะตายเลยครับ นี่ ไข่เสร็จก็จะตายไปแล้ว
ต้นบักม่วงละ
โอเค บินไปแล้ว สีสวยๆ
ขึ้นต้นม่วงบ่
เฮ้ยบินไปนู่น
นี่นี่จับอยู่นี่ใบสั้นๆ
อ๋อ
นั่นบ่
เฮ้ยไปแล้วเนี่ยบินไปทางนู้น
เออ
ปล่อยไปแล้ว โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สาธุด้วยกัน <laughs> เจอกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่เกาะเลย มีหลายตัว อ่ะลงลง เริ่มปล่อยแล้วครับ น้องมินปล่อยบ่ น้องมินมาปล่อยเร็ว ใบไม้ที่เขากินก็ใบมะขามใบชาติ ใบกิกใบกุ้ง
รักบ่
กินครับอู้อู้อู้
อืม
<laughs> บินไม่ขึ้น นี่ตัวนี้สวยด้วยครับ ตัวนี้สวยมาก
แม่มันตก
น่ารัก ตกแล้ว เอาขึ้นดิ
เออเออกัดมือฉันบ่เนี่ย
บ่กัด <laughs>
แม่เฮ็ดเนี่ย
มะขามก็กินครับ มะขามกิน
แม่มาเฮ็ดเนี่ย
นี่เด้มาเอามาไว้ต้นขาม
เอามาไว้ต้นมะขาม เดี๋ยวให้มันบินไปหากินเอาเอง
ต้นขามพอนี้ก็จะ
เหลือแต่ก้าน เหลือแต่ต้น
<laughs> อันนี้ก็สิมาว่าให้เอา
เอามันขึ้นเหลือทำนี่แล้วแต่
เออ
เออ
เหลือแต่ เหลือแต่ก้านเลย นี่แหละ เดี๋ยวก็กินเอง อ้าวร่วง
มันตก รางมัน
โอเคครับ บาย ขอบคุณครับ